สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ อย่างน้อยเราก็ต้องขอบคุณโพสต์ของพี่ใหม่นะคะว่าโพสต์ของพี่ใหม่ก็เป็นสิ่งดีนะคะ เอฟ ซี ให้เรารู้นะคะว่าใครคิดร้ายกับลุงพล ใครคิดชั่วๆจะได้รู้นะคะ ว่าที่เขาเขียนมาเขาต้องการยัดข้อหาให้ลุงพลหรือต้องการให้ลุงพลของพวกเราเป็นแพะ ถูกไหมคะ เอฟ ซี เดี๋ยวนางฟ้าจะอ่านให้ฟัง เพราะย่นมาถึงข้อที่สี่นะคะ คุณลักษณะข้อที่สี่ คนร้ายในคดีนี้จะต้องมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องเด็กหญิงอรวรรณและมูลเหตุจูงใจหรือสาเหตุในการนำตัวเด็กไปจะพบว่าวันเกิดเหตุวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำเลยที่หนึ่งได้นัดหมายที่จะไปรับพระ ไปส่งที่ พักสงฆ์ป่าช้าบ้านภูตำบลบ้านเป้าอำเภอ หนองสูงจังหวัดมุกดาหารจึงอาจจะต้องการชักชวนเด็กหญิงอรวรรณไปเที่ยวส่งพระที่ต่างอำเภอด้วยกันประกอบกับก่อนหน้าวันเกิดเหตุจำเลยที่หนึ่งได้ขับขี่รถยนต์มาเติมลมรถจักรยานยนต์มาเติมลมที่บ้าน หลังเกิดเหตุ และเด็กหญิงอรวรรณร้องขอติดตามไปกับจำเลยที่หนึ่งด้วยจำเลยที่หนึ่งปฏิเสธจึงมีความเป็นไปได้ว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำเลยที่หนึ่งอยากจะพาเด็กหญิงอรวรรณไปด้วยจึงได้เดินลัดป่าสวนยางเส้น ทางที่ห้าเพื่อมารับเด็กหญิงอรวรรณที่บ้านพัก และสันนิษฐานว่าระหว่างทางที่เดินกลับเส้นทางเดิมผ่านป่าสวนยางพาราน่าจะเกิดเหตุเด็กหญิงอรวรรณร้องไห้งอแงเพราะกลัวป่าเป็นเหตุอุปนิสัยเฉพาะตัวของเด็กหญิงอรวรรณจนเป็นเหตุสร้างความไม่พอใจให้กับจำเลยที่หนึ่งและอาจจะพลั้งมือทำร้ายร่างกายเด็กหญิงอรวรรณจนหมดสติไป หรือเกิดเหตุการณ์อื่นที่ ไม่สามารถพาเด็กหญิงอรวรรณไปส่งพระที่อำเภอหนองสูงด้วยกันได้และไม่สามารถ พาเด็กหญิงอรวรรณกลับมาส่งที่บ้านเหมือนเดิมได้จากการตั้งประเด็นแนวทางการสืบสวนถึงคุณลักษณะของคนร้ายสี่ประการพบว่ามีเพียงจำเลยที่หนึ่งเท่านั้นที่เข้าเกณฑ์ครบทั้งสี่ข้อ อีกทั้งในการสอบสวน ปากคำจำเลยที่หนึ่งยังให้การในแต่ละครั้งไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ที่เจ้า พนักงานตำรวจจับพิรุธได้ในข้อเท็จจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธข้อเท็จจริงดังกล่าวได้ จำนวนหลายครั้งและปิดบังข้อเท็จจริงในส่วนที่เป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับคดี โดยจากการให้การของจำเลยที่หนึ่งจำนวนหลายครั้ง ทั้งในชั้นพนักงานสอบสวนและจากการซักถามปากคำของเจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจชุดสืบสวน ก็มีแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ดูเอาเองแล้วกันนะคะ คิดได้อย่างไงนะคะว่าลุงพลนะคะ พลั้งมือนะคะ ตลกอ่ะ อีกคนที่เขียนนี่ก็ช่วยมากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า เอกสารที่นางฟ้าอ่านให้ฟังที่พี่ใหม่โพสต์มาเนี่ยนำไปสู่ขบวนการในการในในการยุติธรรมเนี่ยที่จะ จับลุงพลนะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่าอันนี้ไปสู่ชั้นศาลทุเรศมากเลยนะคะ หนูว่าตำรวจเนี่ยโคตรช่วยโคตรห่วยแตกเลยนะคะ ถ้าตำรวจเนี่ยเขาใช้สมองคิดแบบนี้ ถูกไหมคะ คิดได้ยังไงล่ะคะ เอฟ ซี ว่าลุงพลเนี่ยนะอยากจะเอาน้องผลไม้ไปด้วย นะคะ คิดดูดีๆนะคะ เอฟ ซี คิดได้ยังไงจริงๆ พอเรานั่งคิดเราก็อุ้ยตลกอะนะ บอกว่า อืม ลุงพลเนี่ย จะเอาน้องไปด้วย แล้วก็พาน้องรัดเข้าไปในป่าสวนยาง แล้วก็เดินไปห้าเส้น นะคะ แล้วน้องเนี่ยเข้าไปอยู่ในป่าเนี่ย น้องไม่ชอบความมืด ก็เลยมีความรู้สึกร้องกระจองงอแงนะคะ ร้องกระจองงอแง เพื่อที่จะให้ลุงเนี่ยพากลับ แต่บังเอิญลุงก็เกิดความไม่พอใจ ก็เลยพลั้งมือ บีบคอน้องตายหรือยังไง ถามหน่อยสิ เออ บีบคอน้องตายเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเอาน้องไปส่งได้หรือไม่ คือแบบ คือเขาเล่าเป็นฉากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ว่า น้องผลไม้ร้องงอแง เพราะกลัวป่า แล้วลุงก็เกิดความไม่พอใจที่น้องร้อง ก็เลยพลั้งมือ ตบ บีบคอ โอ้ยเยี่ยมเป็นผู้กำกับได้เลยนะเนี่ย จริงนะ เอฟ ซี มึงไปเป็นผู้กำกับเลย ถ้ามึงจะมาเขียนแบบนี้ นะ มันเกินความเป็นจริง คือแบบมันเกินความเป็นจริง กล้องวงจรปิดก็ไม่มีนะคะ เอฟ ซี แต่เวลาการเขียนเนี่ย เพื่อจะส่งสำนวนแบบนี้ โอ้โห ทุเรศมากค่ะ คุณไปลาออกหรือว่าคุณถอดชุดตำรวจออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่มันแล้วค่ะ ไม่มีประโยชน์ ถ้าคุณเขียนแบบนี้นะคะ นะ คุณบอกว่าอุปนิสัยของลุงพลเนี่ย นะ ที่สัมภาษณ์ลุงพลมาเนี่ย อุปนิสัยของลุงพลเนี่ย ตอบไม่ตรงกันเลยสักครั้งหนึ่ง เอาความจริงต้องตรงด้วยเหรอ ถ้าคนไม่ได้ทำจริงๆอ่ะ นะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี คนที่เป็นแพะบานตะไทยเลยตอนเนี้ย แพะเยอะมาก แบะแบะแบะ ใช่ไหมคะ นี่ดูสิ ดูการสร้างละครของเขานะคะ บอกว่าจำเลย นะ พาลัดเลาะไปทางสวนยาง นะ แล้วก็ พาน้องผลไม้เนี่ย กลับที่พักไปได้ เพราะน้องเสียชีวิตแล้ว ก็ต้องเอาไปซ่อนในป่าแล้วทีนี้นะ ถูกไหมคะ แล้วเอาติ จับฉากติ บอกว่าลุงพลมีอีกไหม บอกว่าลุงพลเนี่ยถอดเสื้อกับป้าแตนอีกสิ นี่ แต่งมาสิคะ แต่งมาเยอะๆ นะ อับอายขายขี้หน้าเขาไหม โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสี นะคะลุงพลเนี่ยนะจะไปทำเด็กน้อยผลไม้ขนาดนั้นน่ะ จะไปพาไปรับพระเอาไปสูบยางไปสูบยางเสร็จก็จะไปรับน้องไปวัดด้วยกันไปส่งพระไปรับพระก็ว่ากันไปมึงนี่แต่งแบบโอ้โหแบบเขาเรียกว่าแต่งอะไรนะแต่งแบบเหี้ยๆแต่งแบบนี้ไม่ต้องแต่งหรอก นะทุเรศมากๆเขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสี นะความจริงสิคะความจริงมีแค่หนึ่งเดียวนะคะนะคุณตำรวจนะเอาความจริงบ้างสิคะ นี่มันเรียกอะไรเนี่ยใส่ร้ายคนเนี่ยบาปกรรมนะเว้ยจะบอกให้ แต่งเป็นนิยายแล้วลุงพลเขาไม่ใช่เป็นคนสติไม่ดี นะบางคนก็บอกว่าลุงพลตีเมียเตะเมียทำร้ายเมียอีพวกจังไรไงอีจันสีอีจันไรอ่ะอีจังไรอ่ะมันไปบอกว่ามันไปอยู่ในกลุ่มกันนะคะบอกว่าโอ๊ยทำร้ายเมียตีเด็ก อย่างงู้นอย่างนี้คือเอามาประกอบนะเอามาประกอบนะในการที่ ได้เห็นข้อเท็จจริงในที่พี่ใหม่โพสต์มาก็เอาไปเล่นกันใหญ่เลยโอ้ยนะดูแค่นี้ก็รู้แล้วโอเวอร์จนเกินไป ได้ยินบ่หูนะพวกมึงน่ะ นะไม่มีลุงที่ไหนเนี่ยเขาจะมาฟาดมาฟันโอ้โหกูถามว่าแรงจูงใจอะไรวะ มีปะ อีสางเน่ามันแรงจูงใจอะไรอะ ฮะโอ้ยสวยจังเลยอะหรือว่าลุงพลเนี่ยเขาไปแอบชอบอีสางเน่าแล้วอีสางเน่าก็มีผัวอยู่แล้วแต่อีนี่ก็แรดอย่างนี้เหรอคะแรงจูงใจที่ลุงพลหึงอีสางเน่าหึงมากเลยอะแล้วก็นะไปฆ่าน้องเพื่อที่จะเอาน้องนะออกจากบิดามารดาโอ้ยอย่างนั้นเหรอกูก็แต่งได้อีสัตว์ อย่างนั้นหรือเปล่า ถามจริงๆนะอันนี้แบบโอ้โห มึงแต่งแบบว่า โอ้โหแบบคือเข้าข้างใครอะเข้าข้างอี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 สางเน่ามากเลยถ้าแต่งแบบนี้นะคะคือต้องการเอาผิดยัดคดียัดแพะให้กับลุงพลนะคะ เอฟ ซี มันแต่มีแต่ความทุเรศ นะคะ ถ้าเกิดว่าสำนวนตัวนี้นะขึ้นไปอยู่บนชั้นศาล แล้วศาลออกมาพิจารณาอย่างนี้ตายสิคะ แต่งทุเรศอย่างนี้นะคะ คิดว่านะนางฟ้าคิดว่า ศาลต้องมีความยุติธรรมนะคะถ้าสมมุติว่า เนี่ย ที่นางฟ้าอ่านให้เนี่ย เอกสารชุดเนี้ย ได้ขึ้นไปอยู่บนศาลจริงๆเนี่ย โคตรทุเรศอ่ะ ตายแล้ว อันนี้เขาเรียกแพะนะจ๊ะ เข้าใจไหมคะคุณตำรวจค่ะ คุณตำรวจไปแดกยาบ้างนะคะ เวลาจะเขียนนวนิยายอะไรสักเรื่องหนึ่งอะนะคะ อย่ามาเขียนแบบนี้ว่าเอ้ยลุงพลไปเติมยาง พาเด็กหญิงอรวรรณเลี้ยวไปเลี้ยวมา แล้วบังเอิญเด็กหญิงอรวรรณเนี่ยอุ้ยกลัวความมืดบ้างโอ้ยลุงจ๋าลุงจ๋าหนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้าน แล้วลุงพลก็เลยแบบว่าโอ้ยมึงอย่าร้องสิ มึงอย่าร้องสิ อย่างนั้นเหรอคะ แล้วบังเอิญลุงพลก็โมโห ใช้มือนี่แหละค่ะ บีบไปที่คอน้องอย่างนี้เหรอ ฮะ ใครก็แต่งได้สัตว์ ใช่ไหมคะ เอฟ ซี นะ ใช้มือลุงพลบีบคอน้องจนเสียชีวิตตายแล้ว พอตกตัวเองตกใจขึ้นมา ลุงพลก็จะเอาน้องไปส่ง ไปส่งไม่ได้แล้ว ปั๊มหัวใจก็ไม่ขึ้น น้องเสียชีวิตแล้ว เพราะลุงพลโมโหมากนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ย พอน้องเสียชีวิตแล้ว ลุงพลก็ อุ้ย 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 ละลี่ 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 แบบว่ากลัวมากอะ ทำยังไง พอรู้สึกลนลานแล้วลุงพลก็เอาน้องเนี่ยนะ ลากขึ้นไปบนเขา แต่ก็เลยให้ป้าแตนเนี่ย เอาน้ำเกลือมาช่วยกันเช็ด อย่างนี้เหรอวะ ไอ้พวกเคี้ย กูถามกูก็แต่งได้นะเว้ย อย่างนั้นไหม ฮึกูแต่งเรื่องอีสางเน่าได้ด้วยนะ เออ ว่ากูจะบอกว่าอีสางเน่าเนี่ยนะ มันขึ้นไปดูลูกมันบนเขา แล้วมันก็ไปเซลฟี่นะ ใช่ไหม เอฟ ซี มันขึ้นไปเซลฟี่ มันเอา มันไปจุดธูปไหว้ลูกมัน ว่ามันพางพล้ำมือกับผัวมัน มันทะเลาะกับผัวมัน มันตีกับผัวมัน เสร็จแล้วเนี่ย ลูกมันก็เลยเสียชีวิต พอตกตอนตีสอง อีนี่ก็เลยลากลูกออกจากบ้าน ขึ้นไปบนภูเขา เอาศพน้องไปไว้ตรงข้างๆต้นไม้ แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาด ถูกไหมคะ เอฟ ซี กูก็เล่าได้ อีสัตว์ ใช่ไหมคะ เอฟ ซี นะ กูไม่ใช่คนโง่นะไอ้เหี้ย นะ แล้วลุงพลก็ไม่ได้โง่ เออ กล้องวงจรปิดก็ไม่มี แต่มึงเล่าเป็นฉากฉากฉาก ถุย นะ มึงไปเล่าให้อีสานเน่าฟังมั่งดิ แบบเนี้ย มึงไปแต่งเหมือนที่กูแต่งอ่ะ เออ ผัวเมียทะเลาะกัน เสร็จแล้วเนี่ย เอ้า ตอนแรกนะ อีสางเน่ามันคิดว่ามันจะเอาลูกของมันยัดเข้าไปในท่อ แต่มันไม่ได้ มันกลัวคนมาเห็นแล้วได้กลิ่นเหม็น มันก็เลยลากลูกมันขึ้นไปกับผัวมันอยู่ข้างบนภูเขา แล้วมันก็หายไปหลังจากนั้นนะ ไปกับผัวมันก็ไปเซลฟี่ตรงใต้ต้นที่ลูกมันตาย ที่มันไปเอาลูกมันไว้ไว้ตรงนั้น ถูกไหมคะ เอฟ ซี <laughs> กูก็เล่าได้ ใช่ไหมคะ เอฟ ซี ขา กูก็เล่าเป็นเหมือนกันนะ ถ้ามึงจะเล่าว่าลุงพลเนี่ยไปทำร้ายน้อง ทำให้น้องตกใจ แล้วก็พลั้งมือฆ่าน้องตาย แล้วก็นะ อำพรางศพอีซาด งึดไล่นะคะ เอฟ ซี มันเกินไปแล้ว